เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี พี Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมชาวเทคนิคเมโลเทคโนมันตีทุกคนเลยนะ ก็วันนี้นะผมก็จะมาจัดอันดับนะครับผมห้าอันดับผลปีศาจนะที่ฟาร์มดีที่สุดนะครับเดี๋ยวผมก็จะจัดมาให้เลยก็แบบมีแต่คนถามพี่ครับพี่ครับผลไหนฟาร์มดีผลไหนดีสุดนะครับ <laughs> เออคือวันนี้ผมจะมาบอกนะผลไหนแบบห้าผลที่ฟาร์มดีแล้วกันนะเอาเป็นที่ฟาร์มดีนะครับโอเคเดี๋ยวจะเป็นผลอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะโอเคทุกคนไปเราไปดูผลแรกกันเลยนะครับไปกันเลย ก็ต้องเริ่มจากอันดับที่ห้านะครับทุกคนนะเอออันดับที่ห้านะครับผมก็จะเป็นผลแมกมานะครับผมทุกคนนะเออก็เป็นผลแมกมาเนาะถามว่าทำไมเนี่ยถึงให้แมกมาเนี่ยมาอยู่อันดับที่ห้านะครับผมคือแมกมาเนี่ยมัน skill แรงนะครับผมแล้วก็ cooldown นะครับผมมันแบบว่าไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วอ่ะมันกลางๆนะครับผมแต่ skill รวมๆเนี่ยคือมันวงกว้างนะครับก็พอที่จะฟาร์มได้นะสำหรับทางด้านของผลแมกมานะครับเนี่ยทุกคนดูดิ skill ตอนนี้กำลังแผนภาพเป็นไงเออ skill มันก็ประมาณนี้นะครับแต่มันก็ค่อนข้างที่จะผมคิดว่ามันก็ดีอ่ะแต่มันดีในระดับที่แบบว่ายังไม่เท่าแบบอันดับต้นๆนะครับก็เลยให้แมกมาเนี่ยไปอยู่อันดับที่ห้านะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ไปดูอันดับที่สี่กันเลยอันดับที่สี่จะเป็นผลอะไรเราไปดูกันเลยครับผมไปกันเลย อันดับที่สี่นะทุกคนก็เป็นผลบิสกิตนะครับทุกคนนะเออผลนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะเว้ยคือ skill ของมันนี่แบบโอ้โหผมชอบไอ้ตรงที่สามารถเสกไอ้ตัวคุกกี้ออกมาได้นะแล้วก็กด V เนี่ยมันจะไปตีตัวตรงที่เราชี้เลยนะครับไม่ว่าระยะเนี่ยจะไกลหรือไม่ไกลนะคือผมได้ทดลองคือยืนไกลแล้วก็ไปตีมอนอีกที่หนึ่งนะครับคือแม่งสามารถตีได้เว้ยทุกคนเออมันเสกมอนทหารมาตีเอออะไรเงี้ยคือมันดีมากแต่ว่าพอเราตายนะครับผมเออเจ้าบิสกิตเนี่ยก็จะตายด้วยนะครับเหมือนตายตามเจ้าของเลยยายเคสคือแบบเหมือนมีบริการสองคนนะมายืนคู่อะครับเออก็คือว่าบิสกิตเนี่ยสามารถเสกได้ประมาณสองตัวนะครับผมเออประมาณนี้นะผมเลยให้มาอยู่อันดับที่สี่นะครับผลนี้ก็ค่อนข้างดูเหมือนเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่นะครับผมเออมีลูกน้องคอยตามอะครับเออเดี๋ยวเราไปดูผลที่สามกันเลยนะครับโอเคทุกคนไปกันเลย ผลที่สามเนี่ยทุกคนผมก็ขอยกให้เป็นของผลบิ๊กมัมนะครับผมก็ถามว่าทำไมบิ๊กมัมถึงมาอยู่อันดับสามนะในเมื่อพี่มึงก็ใช้แม่งอวยโอ้อย่างดีเลยแต่พอไปจัดอันดับจริงๆแล้วเนี่ยก็ให้อยู่อันดับที่สามนะครับก็คือว่าผลบิ๊กมัมเนี่ยก็คือ skill มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมโดย skill V เนี่ยทุกคนคือจะกว้างมากๆนะเออชอบ skill นี้มากเลยคือแบบคือ พี วี พี อยู่เนี้ยคือเราไม่ต้องเล็งนะครับคือกด V ทีเดียวเนี่ยแม่งสามารถแบบว่าดูดนะครับผมดูดวิญญาณมาได้หมดเลยนะฮะคือแม่งดูดวิญญาณมาหมดเลยนะครับแล้วก็ skill อะไรเนี่ยเออมันล็อกศัตรูบินอะไรเงี้ยเออมันแบบเวลาบินอยู่แม่งกด V ฟึบล็อกเลยบอกให้ของดี skill เนี่ยแล้วก็ skill โซน skill แซด เอ็กซ์ อะไรงี้นะครับก็เป็น burn ไฟแต่ว่า skill Z นี่ก็จะเป็นทางด้านของแบบเหมือนปล่อยพลังนะครับลงมาทำศัตรูนะครับผมเออทำ damage กับศัตรูก็เลยมาอยู่ได้อันดับสามนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอันดับสองกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย อันดับสองนะทุกคนก็จะเป็นผลสั่นสะเทือนนะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยพี่ผลสั่นมันก็ฟาร์มกว้างนะทำไมมึงให้มาอยู่อันดับสองนะครับผมเออก็เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่านะก็คือผลสั่นเนี่ย skill แรงนะผมขนาดของ skill เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเนาะสะดวกต่อการฟาร์มแล้วก็ พี วี พี แต่ว่าผมรู้สึกว่าคือ skill มัน cooldown ที่จะค่อนข้างที่จะช้ามากๆนะครับผมคือมันฟาร์มดีก็จริงแต่ skill ของเจ้าผลสั่นเนี่ยคือมันมันมันแบบมันช้าเกินอะครับคือมันเหมือนเต่าอะเออไม่ไหวเราก็ต้องแบบให้มันอยู่อันดับสองไปนะครับผมก็แบบ skill cooldown ช้าก็อยู่อันดับสองไปซะนะแต่ว่าผลเนี่ยทุกคนมันเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะเท่มากเลยนะครับผมเออคือถ้า combo กับบิสเอบิเซนโตนะผมคิดว่าเออแม่งเท่นะเว้ยแม่งเฟี้ยวนะแต่ว่าก็ได้อยู่ได้แค่อันดับสองอะครับผลสั่นอะเออไปเลยไปไกลๆหยอกครับผมหยอกโอเคทุกคนเราไปดูอันดับที่หนึ่งกันนะครับทุกคนจะเป็นอะไรนะครับโอเคไปดูกันเลย และแล้วนะครับทุกคนเราก็มาถึงอันดับที่หนึ่งกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับที่หนึ่งก็คือผลไฟตื่นนะครับผมทุกคนมันเป็นผลที่ skill นะครับค่อนข้างที่จะแรงมากๆแล้วก็ cooldown ไวนะครับผมแล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับผมเออนี่แหละถามว่าทำไมมันถึงแบบว่ามาอยู่อันดับนี้ก็เพราะมัน cooldown ไวกว่าไง cooldown ไวกว่าเออ you know you know me เออก็ cooldown มันไวกว่านะครับค่อนข้างไวกว่าผลสั่นค่อนข้างที่จะเยอะนะคือผมได้ลองใช้ผลสั่นไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยในการรีวิวใช่ไหมก็ลองใช้ skill คือมัน cooldown ที่จะค่อนข้างนานนะถ้าไปสู้กับใครเนี่ยกูตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเออวงกว้างจริง skill ซึมานิเออทุยสึนามินะครับผมแต่ก็ไม่สามารถที่จะ one shot ศัตรูที่โหดๆได้นะอืมแต่ว่า เมื่อมาเทียบกับผลฟงผลไฟอะไรเงี้ยครับผลไฟยังสามารถ skill ใส่ได้แบบต่อเนื่องนะครับผมผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะดีกว่านะ โอเคทุกคนก็ห้าอันดับผลปีศาจที่ผมคิดว่ามันดีต่อการฟาร์มแล้วก็ พี วี พี ก็รวมๆอะครับผมเออพูดปนๆกันไปอะเนาะก็มีประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะครับใครที่มีความคิดเนี่ยที่แตกต่างจากผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็อยากรู้นะครับความคิดของเพื่อนเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมน้องๆหนูๆ เอฟ ซี ที่น่ารักแล้วก็ชาวเทคนิคไมโลกับเทคโนมันตินทุกคนนะเออว่าคิดยังไงครับก็คอมเมนต์มาบอกกันไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมโอเคทุกคนก็คลิปนี้มีประมาณนี้ใครชอบฝากไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมให้ผมด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม